ครับก็ ความในใจถึงคุณแม่นะครับก็ รักแม่มากก็ ยังไงดีก็แม่ก็เป็นบุคคลที่หนึ่งในใจเป็นฮีโร่ เป็นพระพรหมที่ดีที่สุดในบ้านก็ รักแม่มากอยากทำอะไรดีๆให้กับแม่ ครับ ครั้งหนึ่งที่ป่วยหนักต้องเข้าโรงพยาบาล คือครั้งนั้นตอนนั้นคือมันคือทุกอย่างมันมืดไปหมดแล้วก็ ทั้งคืนแม่ยืน จับมืออยู่ข้างๆไม่หลับเลย จับมือตลอดคืนจนในที่สุดก็ คืนที่เลวร้ายที่สุดตอนปวดหัวมากก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับอยากจะบอกแม่ว่า รักแม่มาก <laughs> คิดถึงมากไม่ได้เจอกันก็หลายเดือนแล้ว ก็มาเรียนที่กรุงเทพก็ <laughs> กลับบ้านไปก็วันแม่ก็อยากบอกรักแม่ <laughs> ก็อายก็ไม่กล้าบอกแต่ ครั้งนี้จะไปบอกรักแม่ให้ได้อยากกอดแม่อยากบอกว่าลูกรักแม่มากครับ